โอ้โห นาง กัมปนาทมาแต่ไกลมาก ปึ๊บ แล้วนะคะ เข้าป่าไปแล้วรถไฟนะคะ ปึ๊บ โอ้โห ไม่ได้ยินก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะคะ เสียงนางดังมาก เอาล่ะ เดี๋ยวเมย์จะกลับแล้วนะคะ พี่น้องวันอาทิตย์ อันแสนไกลโพ้นของเมย์ยังไม่ถึงบ้านอยู่นะคะทุกคน นี่ซากุระนะคะ ซากุระบ้านเมย์ ของชาวบ้านนะคะ ของพี่น้องที่อยู่แถบนี้ อันนี้เข็มเหลืองนะคะ สวยดี นะ สวยดี แต่เมย์ชอบเข็มขาว สวยมากๆ สวนตรงนี้เนาะ นี่ก็คล้ายๆกล้วยเล็บมือนางนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า สีดำ ภาวะเสียงรถไฟนะคะ พี่น้อง ว้ายระยะสวยมาก ดูนะ เดี๋ยวเมย์จะถ่ายเป็นคลิปสั้นๆอันหนึ่งนะ นี่นะคะ ธรรมชาติมากเลย สวยนะพี่น้อง ขึ้นไปยืนบนนี้ ถ้าโชคร้ายก็ล้มนะคะ ระวังนะเนี่ย ปึ๊บ แต่รถไฟเพิ่งวิ่งผ่านไป มันต้องไม่วิ่งผ่านมาอย่างแน่นอนนะพี่น้อง นี่ ตรงสวยมาก ในป่าเลยนะ นะคะ ก็บ้านคน ตรงนี้ก็อยู่ ชุมชนบางสแกนะคะ เลยไปจากตรงนั้นก็มี นักร้องสาวดอกแคนะคะ ถ่ายทำ มิวสิกวิดีโออยู่ตรงนั้นเนาะ แต่ถ้าเมย์อยู่อยู่ใกล้ๆพวกเขาเมย์ก็จะเข้ากล้องกับเขาไปด้วย ซึ่งเขาไม่ให้เข้านะคะทุกคน <laughs> นะ รู้สึกจะอยู่ในคลิปหนึ่งของเมย์นี่แหละ เมย์มีถ่ายนางมาเล็กน้อยนะคะ ระยะสวยมากๆเลย ไม่รักเธอก็ต้องรักนะคะ เพราะเธอสวยจริงๆนะคะ ดูนะ อันนี้เป็นช่อที่มันอาจจะหล่นร่วงไปบ้างแล้วนะ เดาว่านะคะ แต่เมย์ก็ชอบเมย์ว่ามันศิลปะดีนะเนี่ย ชืบนะคะ นี่ นะ สวยดี อันนี้หล่นไปบ้างแล้วนะคะ เหลือดอกบางๆแต่ก็สวยด้วยสายของเธออุ๊ย ไม่เห็นมีลูกด้วยนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเมย์เก็บเอาลูกมันไปปลูกดีกว่า นี่ นี่นะคะน่าจะปลูกได้อยู่ ปึ๊บ เดี๋ยวเอาไปปลูกไว้ตรงบ้านบ้านต่างจังหวัดนะคะเพราะว่าบ้านในกรุงเทพ พื้นที่ของเมย์ไม่ไม่น่าจะได้เนาะ นะคะทุกคนใครอยากปลูก เดี๋ยวเมย์จะเก็บไปด้วย ใส่กระเป๋าไปนะคะดูซิว่านะ นี่นะคะ อันที่ดกๆที่ยังไม่ร่วงนะคะ โอ้สวยมาก สวยมาก ไม่ได้ขโมยนะคะนึกว่าเขาคงไม่หวงเต็มอยู่ขนาดนี้เนาะ ไป เดินอยู่ ทางออกนะคะ ทางเดินลัดจากทางรถไฟนะคะออก ไป ถนนไปบ้านเมย์นะ ชุมชนแถวนี้เมย์คุ้นเคยอยู่แล้วนะคะแต่เมย์ ไม่ค่อยได้เข้ามาสักเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นบ้านลูกค้าเก่าของเมย์นะคะ สมัยก่อนเมย์อยู่แถบนี้เมย์ก็ จะรู้จักคนในพื้นที่ว้ายนางเสียงดังมากค่ะนก นั่นนะ โอ้มีบ้านพี่หน่อย สร้างขึ้นใหม่อีกหลังหนึ่ง โอ้สวยมาก ช้างเขา ฝาโทรศัพท์เมย์ก็หล่นออกหมดเลยนะคะ นั่นก็บ้าน